เฮ้ย โหค้อนใหญ่มากเลยโอ้โห ยอดทำไมมันใหญ่อย่างนี้เนี่ย เอ๊ะสวัสดีครับ เฮ้ยค้อนอะไรวะทำไมมันใหญ่จังเลย งั้นผมเปลี่ยนเป็นกระทะเล็กก็ได้ โอ้โห นี่มันอาวุธอะไรกันเนี่ย สุดยอดเลย โอ้โห ว้าว อยากรู้ใช่ไหมล่ะครับ ว่ามันคืออะไร ไปชมดีกว่า เอาละครับ สวัสดีครับผมไคเปอร์อีกครั้งหนึ่ง แล้ววันนี้เราอยู่กันใน One Command Block Creative Mode ย่าเอาละฮะ วันนี้ เราจะมา ทำอาวุธที่สุดแสนจะอันตราย 4 อาวุธกัน วันนี้จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะ เอาละ เริ่มเลยก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเสก command มา ก็ทับ give นะครับผม เอ้ยผิด แล้วก็ add player แล้วก็ command เรียบร้อย ซึ่ง command นี้ โอเค ผมจะให้ลิงก์ Creative Mode เอ้ย ผมจะให้ลิงก์ของผู้ผลิตนะครับ ไว้ใต้ description นะฮะ โอเค เอาละ มาแล้ว โอเค มีแค่ เอาอาวุธกับทำลายเครื่อง โอเค รับอาวุธมา มี4อย่าง มีค้อนพี่ต่อ แล้วก็มีกระทา TNT กระทาไฟ แล้วก็ กระทาพายุ ซึ่ง ผมไม่แน่ใจนะว่าคาถาไฟเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าคาถาไฟเหมือนจะมีบั๊กเล็กน้อยในเวอร์ชัน 1.9.2 นะ เพราะว่า ปกติแล้วมันจะต้องวิ่งเป็นเส้น แต่ว่ากลายเป็นว่า มันอยู่กับที่เฉยๆนะครับ อ่ะ พูดแล้วก็มาดูกันเลย เจ้าคาถาไฟก่อนอื่นไปหา ผู้โชคดีก่อน สวัสดีครับ ผมเอาไมค์มาสัมภาษณ์ อาวุธนี้มีความสามารถพิเศษตรงที่ว่าถ้าไฟจี้ใครคนนั้นจะระเบิด อย่างนี้ นะครับ อย่างนี้ไม่ใช่แค่ creeper ทุกคนที่เป็นเป้าหมายนะครับ ซึ่ง นั่นแหละฮะ มันเป็นประเด็นตรงที่ว่า ในเนี้ยใน 1.9.2 เนี่ยมันมีบั๊กซึ่ง คือพอเป็นบั๊กเนี่ย ไฟมันไม่วิ่งครับคุณผู้ชม พอไฟไม่วิ่งแล้วเกิดอะไรขึ้น อันแน่นอนไฟมันอยู่กับที่ แล้วใครโดน เราเนี่ยแหละครับเป็นคนโดน เราคือเป้าหมายทันที มา เรามาลองตรงนี้กัน คาถาระเบิด โอ้โห นี่ไบโอมป่าใหญ่นะเนี่ย โอ้โห ก็เป็นการเสกระเบิดโอ้ มีระเบิดใหญ่มาด้วยโอ้โหเป็นของแถมครับผม โอ้โห รุนแรงใช้ได้รุนแรงใช้ได้โบรเลยต้องใช้คำว่าโบรเลย ต่อมาคาถาอะไรก่อนดีนะ เอาเป็นคอนสายฟ้าแล้วกันเรียกทอร์นาโด ทอร์นาโด เตรียมใจไว้ เกิดพายุฝนทอร์นาโดมา โอ้ ทอร์นาโดนี่คือเขาจะกินทุกอย่างนะครับโอ้โห กินขนาดไหนดู กินจนทะลุ bedrock เลยคุณผู้ชม ดูสิ ทะลุ bedrock เลยอะ น่ากลัวมากคุณผู้ชมดูดิโอ้โห กิน bedrock ไปเลยอะโอ้โหเป็นอาวุธที่สุดสะพรึง สุดสวิงลิงโก้มากคุณผู้ชม แล้ว ระยะเวลาเนี่ยในการเกิดพายุเนี่ยนานมากคุณผู้ชม ดูสิ อ่ะผมลองทำที่สูงดูนะเผื่อเมื่อกี้แบบ มันที่ต่ำหรือเปล่าพี่ พอเป็นที่ต่ำมันก็นู่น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 โอเคภูเขาสูง มันเป็นที่ต่ำหรือเปล่าพี่พอเป็นที่ต่ำเขามีระยะที่กินหรือเปล่ามาเรามาลองกัน โอ้หิมะปกติตรงหิมะต้องไม่มีพายุทอร์นาโดนะโอ้อ้าวหมูร่วงหมูร่วง เออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเขาก็ยังลงไปเรื่อยๆนะคุณ เนี่ยทอร์นาโดไปเรื่อยๆเลยเนี่ยโอ้โห ทอร์นาโดกินข้างในคุณผู้ชมซึ่ง ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมอยู่ๆทอร์นาโด ถึงพุ่งลงไปข้างล่างซึ่งตามคอนเซปต์ของเขาเนี่ยเขาต้องการให้ทอร์นาโดพุ่งไปด้านหน้านะอันนี้อาจจะเป็นบั๊กใน 1.9.2 เหมือนกัน แต่ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่น่ากลัวมาก มา ของสุดท้ายชิ้นนี้ สุดจะ ไฮโซใช้ยากนิดนึงนะคุณผู้ชมไออาวุธชิ้นสุดท้ายค้อนพี่ต่อเนี่ย มาเรามาหาจุดของผู้โชคดีกันดีกว่า ร้านเดิมดีกว่าตรงร้านเดิม ตรงที่เดิมดีกว่า ฮะเนี่ยครับคุณผู้ชม มันเป็น knockback 5ถือว่าเป็น knockback ที่รุนแรงมาก เรามาดูจาก คุณ KuiperzZ นะครับสวัสดีครับขอเคาะหัวหนึ่งที โอ้โหพุ่งไกลมาก แล้วเจ้าค้อนเนี่ยสามารถทุบ หินได้นะนี่ ปึ๊บ นี่นะ ปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ อุ้ย ถึงกับตายเลยคุณผู้ชม ถึงกับตายไหมแบบแค่ตัวเดียวหรือเปล่ามาเรามาดูกัน แม่มดด้วย แม่มดเสียงใหม่คุณผู้ชมใน 1.9 โอเค เอาละตอนนี้ เราก็มีผู้โชคดีทั้งหมด เต็มเลย ตอนนี้ เราจะลองใช้ค้อนดูนะครับ พุ่งชน โอ้ตายเกือบหมดเลย พุ่งชน อ้าวแม่มดไม่ตายเหรอ เกิดบั๊กครับคุณผู้ชม เกิดบั๊กคุณผู้ชม ผมกำลังสงสัยอยู่ว่า แม่มดไม่ตาย ใช่ไหม คือ ตัวอื่นตายหมดเลยอะ โอ้โห ตี knockback มันมาก เนี่ยเนาะแม่มดไม่ตายคุณผู้ชม ม็อบตัวอื่นนี่คือเดสมองเล่เรียบร้อยแล้ว แสดงว่าบทสรุปนี้คือ ค้อนพี่ตอเนี่ย ทุบหินได้ ไปไกลมาก ทุกคนที่สัมผัสเนี่ยก็จะตายยกเว้นแม่มด ตายบ้างแหละ อันนี้ตายเพราะว่าน่าจะ ติดหินตายนะครับ เนี่ยอย่างเช่นวัวนะครับ เนี่ยดู ตายเลยอ่ะ พอผ่านปุ๊บตายเลย เอาละครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชมก็ อาวุธนี้ก็ น่าสนุกนะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย มัน น่ารักดีอะใสๆ เขาเรียกว่าไงใสๆแต่ว่าอาวุธนี่ไม่ใสเลยนะ แบบมีความน่ากลัวของอาวุธมาก ซึ่ง โอ้โห สามารถทำลาย command block ผมไปได้แล้วเนี่ย คือ command พังเลย ก็โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชม ก็ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ ก็เดี๋ยวจะหา command ดีๆนะครับ สนุกๆมาให้เล่นกัน ก็วันนี้ผมไคเปอร์นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย